สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับสังคมพี่หมอเจนะครับ เป็นสังคมศึกษาม.ต้นนะครับ ครั้งนี้เนี่ยพี่ได้นำโจทย์ใน สาระภูมิศาสตร์ให้น้องได้ลองฝึกทำกันดูนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยถามว่าการที่ไทยเลิกใช้สาร CFC ในการผลิตสินค้าเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่าการประชุมของหน่วยงานใดนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือพิธีสารเกียวโต ข้อ 2 คืออนุสัญญาไซเตส ข้อ 3 คืออนุสัญญาบาเซลนะครับ และ choice สุดท้ายคือพิธีสารมอนทรีออลนะครับ น้องๆลองฝึกทำกันดูก่อนนะครับพี่ให้เวลาน้องลองคิดกันสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อน้องๆได้ลองทำกันเสร็จนะครับ ข้อนี้นะครับจะต้องตอบ choice สุดท้ายนะคะคือพิธีสารมอนทรีออลนะครับ พี่จะอธิบายแต่ละ choice นะคะว่ามีสาระสำคัญหรือความรู้อะไรที่น้องจะต้องรู้บ้างนะครับพิธีสารเกียวโตเนี่ยคือพูดถึงเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเป็นพิธีสารที่มีการไปประชุมกันที่เมืองเกียวโตที่ประเทศญี่ปุ่น choice ข้อที่2เนี่ยคืออนุสัญญาไซเตสเนี่ยจะพูดถึงการค้าระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าและพืชป่านะฮะที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับอนุสัญญาไซเตสเนี่ยจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งคืออนุสัญญาวอชิงตันนะครับเพราะว่าเขาไปประชุมกันที่สหรัฐอเมริกานะครับ ในขณะที่ choice 3คืออนุสัญญาบาเซลนะครับเป็นพูดถึงเกี่ยวกับสารติดเชื้อหรือสารที่ก่อระเบิดหรือสารต้องห้ามที่พูดเกี่ยวกับขยะมีพิษนะครับ โดยตัวอนุสัญญาบาเซลเนี่ยจะกล่าวถึงการเคลื่อนย้ายสารขยะหรือว่าสารเคมีที่ติดเชื้อข้ามระหว่างประเทศนะครับ แต่ในขณะ choice สุดท้ายเนี่ยคือพิธีสารมอนทรีออนเนี่ยจะพูดถึงสารที่ไปทำลายชั้นโอโซน ตัวโอโซนเนี่ยคือตัว O แล้วห้อยเลข3นะครับ โดยพิธีสารมอนทรีออนเนี่ยสารที่เป็นหนึ่งในตัวที่ทำลายโอโซนก็คือสาร CFC นะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงต้องตอบ choice สาร CFC ก็คือพิธีสารมอนทรีออนนะครับ ถ้าน้องๆทำถูกนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราลองมาดูโจทย์กันนะครับ ว่าจะมีความยากหรือง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ